ธรรมะสวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ ก็ยังเรียนหน่วยที่สามเรื่องงานช่างนะคะ อยู่เหมือนเดิม นะคะนักเรียนที่ ทำงานเมื่อคราวที่แล้วส่งมานะคะ ที่ทำแบบฝึกหน้า แปดสิบสี่ แปดสิบห้า เรามีงานอยู่สอง สองอย่างนะคะ ในแบบฝึกกับ Mind Map บางคนทำมาแต่แบบฝึก Mind Map ไม่ได้ทำส่งมานะคะ ให้นักเรียนทำส่งมาด้วยนะคะ วาดมาให้สวย ระบายสีให้สวย ตั้งใจหน่อยนะคะ อาทิตย์หนึ่งเราเจอกันครั้งหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเรามีงานกันครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็งานเก่าๆ ใครที่ยังไม่ได้ทำส่งนักเรียนลงไปดูในอัลบั้มใช่ไหมคะว่าเราเรียนอะไรกันนะคะ แล้วนักเรียนก็ดูในโน้ต ซึ่งครูก็จะเก็บไว้ในโน้ตนะคะ มีคลิปเก็บไว้ในโน้ต นักเรียนก็เปิดดูแล้วก็ทำงานมาส่ง นะคะ สำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้กับการซ่อมแซมเครื่องใช้ที่ใช้กาวชนิดต่างๆนะคะ มา เรียนรู้จุดประสงค์กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ หนึ่ง วิเคราะห์ลักษณะการชำรุดของอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ได้ นักเรียนต้องวิเคราะห์เป็นว่าไอ้อุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้เนี้ยมันชำรุดอย่างไร เรามีวัสดุมาซ่อมแซมได้หรือไม่ เราหา วัสดุได้หรือไม่ แล้วเราสามารถซ่อมเองได้ไหม ถ้าซ่อมไม่ได้เราถึงจะบอก ผู้ปกครองหรือแจ้งช่างนะคะ สอง เลือกวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะการชำรุด ก็ถ้าเราซ่อมเองเราก็ต้องเลือกดูว่าไอ้ที่ไอ้ของใช้อ่ะเครื่องมือที่มันชำรุดเนี่ย เราต้องใช้อะไรมาซ่อม ใช้ซ่อมแบบไหน ซ่อมอย่างไร นะคะ และสาม นักเรียนมีความสนใจในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้สามารถซ่อมแซมได้นะ จำที่จะนำไปซ่อมแซมได้ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอการวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ
ตัวอย่างการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ การซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือ ค้อน ลักษณะการชำรุด หัวค้อนหลวม วิธีการซ่อมแซม ตอกลิ่มที่หัวค้อนเข้าไปให้แน่น จึงนำไปใช้งาน เลื่อย ลักษณะการชำรุด น็อตที่ยึดด้ามเลื่อยหลวม วิธีการซ่อมแซม ใช้ประแจหรือไขควงขันให้แน่น แล้วแต่ชนิดของน็อตที่ใช้ยึด จึงนำไปใช้งาน คีม ลักษณะการชำรุด ไม่สามารถง้างออกและใช้งานได้ วิธีการซ่อมแซม หยดน้ำมันกันสนิมและง้างเข้าง้างออก จนคล่องเป็นปกติจึงนำไปใช้งาน กรรไกรตัดกิ่ง ลักษณะการชำรุด น็อตยึดกรรไกรตัดกิ่งหลวม วิธีการซ่อมแซม ใช้ประแจขันให้พอดี แล้วหยดน้ำมันจึงนำไปใช้งาน ความรู้เพิ่มเติม วัสดุและเครื่องมือนอกจากจะชำรุดจากการใช้งานแล้ว สาเหตุที่สำคัญคือการเก็บรักษาที่ไม่ถูกวิธีนั่นเองครับ การซ่อมแซมเครื่องใช้ด้วยการติดกาวชนิดต่างๆ สมุด หนังสือ ลักษณะการชำรุด สันปกสมุดหรือหนังสือขาดหรือหลุด วิธีการซ่อมแซม ใช้กาวลาเท็กซ์ กาวใส สกอตเทป หรือเทปกาวติดสันสมุด หนังสือเข้ากับปกให้แน่น กล่องที่ใส่ของเครื่องใช้ที่ทำจากไม้อัด ลักษณะการชำรุด ชิ้นส่วนเครื่องใช้ที่เป็นไม้อัด ซึ่งประกบติดกันหลุดออกมา วิธีการซ่อมแซม ใช้กาวลาเท็กซ์ทาที่ไม้อัดที่หลุดออกมา แล้วติดประกบเข้าบริเวณเดิม ถ้าใช้กาวพลังช้างซ่อมแซมให้ประกบชิ้นส่วนให้เรียบร้อย แล้วใช้กาวพลังช้างหยดตรงรอยต่อ ทิ้งให้แห้งจึงใช้งานได้ รองเท้าหนังและกระเป๋าหนัง ลักษณะการชำรุด พื้นรองเท้าหนังเปิดออกจากตัวรองเท้า และชิ้นส่วนกระเป๋าหนังหลุดจากตำแหน่งที่ติดกาวไว้ วิธีการซ่อมแซม ใช้กาวยางติดพื้นรองเท้าเข้ากับตัวรองเท้า และใช้กาวยางติดชิ้นส่วนของกระเป๋าหนังที่หลุดออกเข้าไปใหม่ กรอบรูป แจกัน และกระจกตกแต่งด้วยเปลือกหอยหรือวัสดุธรรมชาติ ลักษณะการชำรุด วัสดุตกแต่งกรอบรูป แจกัน และกระจกหลุดออก วิธีการซ่อมแซม ใช้กาวปืนซิลิโคนติดเข้าไปในเครื่องใช้ดังเดิม และนี่ก็คือหน้าตาของกาวชนิดต่างๆนะครับ กาวลาเท็กซ์ กาวยาง กาวพลังช้าง กาวปืนซิลิโคน ความรู้เพิ่มเติม การใช้กาวติดวัสดุ อุปกรณ์ หรือเครื่องใช้ต่างๆ ต้องมีความระมัดระวัง โดยเฉพาะกาวพลังช้าง เพราะเมื่อติดที่ผิวหนังแล้วจะล้างออกได้ยาก
อ่ะนักเรียนชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างการซ่อมแซมเครื่องมือและเครื่องใช้ นะคะ แค่เพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ยังมีเครื่องมือและเครื่องใช้อีกมากมาย ที่อาจจะเกิดการชำรุดนะคะ แล้วนักเรียนอยากจะซ่อมแซม นักเรียนก็ศึกษาหาความรู้ได้จากอินเทอร์เน็ต หรือถามช่างหรือถามผู้รู้ หรือถามผู้ปกครองของเราก็ได้ว่าจะซ่อมแซมอย่างไรนะคะ เครื่องใช้ที่ ใช้กาวติด นะคะ อาจจะไม่เหมือนกับตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างมาให้ นักเรียนก็สามารถหาความรู้จาก อินเทอร์เน็ตหรือผู้รู้ได้นะคะ ครูมีความรู้เพิ่มเติมมาให้นักเรียนได้ ดูอีกอย่างหนึ่งคำว่ากาว หมายถึงวัสดุที่เราซ่อมแซม หรือติดวัสดุสองชิ้นเข้าด้วยกัน เราจะเคยชินกับที่เราท่องคำศัพท์ว่า glue ที่แปลว่ากาวนะคะ G L U E glue กาว แต่พอนักเรียนเรียนขึ้นเรียนไปมากๆ เรียนโตขึ้นไปอาจนักเรียนอาจจะเจอคำว่า adhesive A D H E S I V E adhesive ก็ คำศัพท์สองคำนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรคะะมาดู ความจริงแล้วคำศัพท์สองคำนี้มันจะคล้ายๆกันนะคะ มันแตกต่างกันตอนที่คนต่างชาติมักเรียกกาวที่ ทำมาจากสิ่งมีชีวิต ว่ากรู กาวที่ทำมาจากสิ่งมีชีวิตเราจะเรียกว่ากรู เช่น fish glue ก็คือกาวที่สกัดได้จากปลา blood glue กาวที่ได้จากสัตว์ เลือดสัตว์นะคะ และ hide glue กาวที่ได้จากหนังและกระดูกสัตว์นะคะ Adhesive เนี่ยมักหมายถึงกาวสังเคราะห์ต่างๆ ที่นักเรียนรู้จักและใช้กันเป็นประจำ เช่น กาวใส กาวใสๆนะคะ ที่ทำจากแป้งเปียก กาวลาเท็กซ์และกาวตาช้าง นักเรียนรู้จักนะ กาวตาช้าง กาวร้อน พวกนี้ แต่เพื่อความสะดวกเรามักจะใช้คำทั้งสองคำนี้แทนกันอยู่นะคะ กาวแป้งเปียก ครูพูดถึงกาวแป้งเปียกก็คือการนำแป้งมันมากวนมาใส่น้ำแล้วกวนกับไฟให้เกิดการเหนียวขึ้นมา ก็มาทาเป็นกาวได้นะคะ สมัยเด็กๆครูใช้กาวแป้งเปียก จะไม่มีหรอกกาวลาเท็กซ์กาวตาช้างกาวร้อนในเหมือนกับสมัยนี้ไม่มีนะคะ อ่ะ กาวจากสัตว์ ส่วนใหญ่ได้มาจากการที่เราต้มเนื้อเยื่อเอาคอลลาเจน นักเรียนได้ยินไหมคะ เดี๋ยวนี้คำว่าคอลลาเจนจะมีมากขึ้นนะคะ ซึ่งจะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งพบมากในหนังและกระดูก ซึ่งคำว่าคอลลาเจนเนี่ยมาจากคำว่าโคลาซึ่งเป็นภาษากรีกแปลว่ากาวนะคะ กาวที่เราใช้กันโดยทั่วๆไปในปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นกาวสังเคราะห์นะคะ ซึ่งมีให้เลือกมากมายหลายชนิด และมีสมบัติเหมาะสมในการใช้ติดวัสดุแตกต่างกัน ดังตัวอย่างที่ครูจะเอามาให้นักเรียนดูนะคะ ตามตารางข้างล่างนี้นะคะ ชนิดของกาว กาวใส เราก็จะติดเหมาะสมที่สุดคือกระดาษ กาวลาเท็กซ์ก็จะติดกระดาษ ติดไม้ ติดผ้าได้ กาวยาง อันนี้จะทำจากยางพารานะคะ จะติดกระดาษ ติดไม้ ติดแผ่นยาง ติดผ้าได้ กาวพลังช้าง หรือกาวตาช้างที่นักเรียนคุ้นเคยนั่นแหละ ก็จะติดแก้ว ติดเซรามิก ติดพลาสติก ติดโลหะได้นะคะ กาวอีพ็อกซี่นะคะ ก็จะติดไม้ โลหะ แก้ว พลาสติก จะเป็นแท่งยาวๆนะคะ ซึ่งช่างเขาจะมีเครื่องมือในการบีบกาวนี้ออกมานะคะ และกาวปืนซิลิโคน นักเรียนคงเคยเห็นนะคะ ที่นักเรียนเรียกว่ากาวปืน กาวปืนที่จะมีแท่งใส แท่งกลมๆใสๆนะ ใส่เข้าไปในปืน และปืนยิงกาวที่นักเรียนเรียกนะคะ เสียบกับไฟฟ้า แล้วมันก็จะละลายกาว แล้วนักเรียนก็จะใช้หยอด เพื่อเหมาะวัสดุที่เหมาะสมที่สุดก็คือไม้แก้วแล้วก็พลาสติกนั่นเองนะคะ อ่า สุดท้ายนะคะ เมื่อนักเรียนชมวิดีโอจบแล้วเนี่ย ให้นักเรียนทำแบบฝึกหน้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นะคะ สองหน้านะคะ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แล้วก่อนที่จะถ่ายลงอัลบั้มอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ ด้วยนะคะ ถ่ายลงอัลบั้มวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ แล้วให้ตรงกับห้องนักเรียนหน่อยนะ ครูจะเหนื่อยมากเลยกับการที่ต้องเปิดไปเปิดมาบางคนเนี่ยใส่อัลบั้มลงผิดห้องนะคะ นักเรียนดูห้องให้ดีๆด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพขณะเรียนออนไลน์นะคะ เขียนชื่อเขียนเลขที่ลงไปในอัลบั้มให้ครูด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ครูขอขอบคุณสื่อวิดีโอของสำนักพิมพ์พวนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย